สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเดียร์น่า ฟลีโปชีวิตหลังคราบนางเอกทำอะไรรวยอื้อเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือแถมยังสวยน่ารักสำหรับเดียร์น่า ฟลีโปนางเอกสาวจากช่อง 3 ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสถ้าจะให้พูดถึงเธอคนนี้นอกจากฝีมือในเรื่องการแสดงแล้วอีกอย่างที่จะไม่พูดถึงก็คงหนีไม่พ้นเรื่องหุ่นถ้ามองจากบุคลิกภาพภายนอกเจ้าตัวรักในการออกกำลังกายมากและแน่นอนว่าเรื่องหุ่นก็ไม่ธรรมดาและเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวเดียร์น่าเธอชอบนุ่งผ้าไทยเป็นอย่างมากซึ่งเธอคนนี้จะมีกระโปรงผ้าซิ่นลวดลายต่างๆมากมายและอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือสาวเดียร์น่านั้นเธอเป็นลูกสาวเจ้าของร้านทอผ้าชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีชื่อร้านว่าชานเรือนนาคาและเพราะเหตุนี้ทำให้เธอได้ใกล้ชิดสัมผัสผ้าไทยมาตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้เธอกลายเป็นพรีเซนเตอร์หลักของที่ร้านไปเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ยังมีลูกค้าประจำอย่างพระเอกอัมอธิชาติซึ่งปกติชอบใส่กางเกงลายแต่ลายมักจะซ้ำการเลือกผ้าไทยลายสวยมาตัดใส่เองก็สบายไม่ต่างกันนอกจากนี้ผ้าไทยของร้านเคยขึ้นไปอยู่บนรันเวย์ของแบรนด์ระดับโลกมาแล้วเช่นแฟชั่นโชว์โอกูตูที่ฝรั่งเศสโดยราคาผ้าไทยจะเริ่มที่หลักพันต้นๆใครสนใจก็เข้าไปอุดหนุนสาวเดียร์น่ากันได้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก tsway.info ขอบคุณค่ะ